สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิดนะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะ จากประสบการณ์จริงนะคะ ที่เราไปเรียนรู้กับครูมานะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จจับเงินหลักล้านเนาะแล้วกับตัวพี่เองนะคะ ขายออนไลน์เข้าสองปีแล้วเข้าปีที่สามนี้นะคะ แล้วมันสามารถหารายได้ค่ะนะคะ มากมากกว่า เกือบหลักแสนนะคะ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณอยากจะทำงาน งานทำงานประจำอยู่แล้วก็อยากจะทำรายได้เสริม หรือเลี้ยงลูกอยู่ อยากจะหารายได้เพื่อจะมีเงินเก็บนะคะ เพื่อจะเก็บไว้ใช้หนี้หรือว่าเก็บไว้เหลือเก็บยามเกษียณไว้เหลืออยู่เหลือกินเหลือเฟือ อยากจะมีเงินที่เหลือกินเหลือเฟือไว้ง่ายนะคะ ก็วันนี้พี่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ความเชื่อและศรัทธา ถ้าคุณคุณเชื่อนะคะ มันตัวคุณเองก็จะไปไกลค่ะนะ ตัวคุณก็จะได้ดีแน่นอนค่ะนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ คุณ เสียงใครเรียกอยู่ไหม คุณเคยไหมคะที่แบบว่า เวลา เชื่อ อะไรสักหนึ่งอย่างนะคะ แล้วมีความรู้สึกที่แบบว่า เชื่อจริงๆไหมอะไรเงี้ยทุกคนเชื่อไหมเวลาคุณนับถืออะไรสักหนึ่งอย่างแล้วคุณมีความสงสัยไหมคะ หรือว่าเชื่อจริงๆไหมพี่นิดถามหน่อยค่ะนะคะ สำหรับตัวพี่แล้วนะก็มีสิ่งที่เรานับถืออยู่ในใจเรานี่แหละนะคะ คือเรานับถือเวลาเรา จะขายของเราก็ หาของมาไหว้นะคะบูชาในสิ่งที่เรานับถือใช่ไหมท่านก็จะทำให้เราขายดีมากๆอ่ะคุณเคยเป็นไหมแต่ถ้าวันนี้เขาบอกว่านับถืออันนี้นะแล้วจะทำให้คุณขายของดี ขายนาขายดีเทน้ำเทท่าเป็นมหาเศรษฐีได้แล้ว รวยได้ด้วยการมีความสุขหรืออะไรเงี้ยคุณจะเชื่อเขาไหมนะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณเชื่อ บอกเลยว่าคุณสำเร็จไวแน่นอนค่ะนะคะ เราไม่สามารถนะคะที่จะแบบอืมนะคะ ลองค่ะนะคะถ้าวันนี้คุณ นับถืออะไรสักหนึ่งอย่างถ้าเชื่อให้สุดใจไปเลยว่า ท่านมีอยู่จริงนะคะ ท่านมีอยู่จริงท่านจะช่วยเราแน่ๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นพี่นิดก็ มีศรัทธาเนาะนับถือพระพิฆเนศเนาะเออพี่ก็มีเขาก็จะมีข้อห้ามใช่ไหมคุณเคยคิดไหมว่าถ้าสมมติเรานับถืออะไรแล้วมีข้อห้ามแล้วคุณจะทำตามไหมอย่างพี่นิดทำเป็นคนที่ทำตามมากๆอย่างเช่นไม่ให้ไม่ให้กินเนื้อสัตว์ใช่ไหมพี่ผ่านการไม่กินเนื้อสัตว์ มาหลายปีตั้งแต่เริ่มขายออนไลน์ค่ะนะคะมีมากินตอนช่วงขออนุญาตบอกเลยนะเพราะเรา เราพูดไว้แล้วว่าเราจะทำบุญด้วยการกินไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่จนช่วงท้องเรากลัวลูกไม่มีไม่ได้สารอาหารเยอะพี่นิดก็จะพูดขอขอท่านเพื่อกินกินแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ไม่กินเลยนะคะ เพราะว่าท่านช่วย เราได้หลายเรื่องค่ะเราเกิดปาฏิหาริย์เกิด ได้สมพรสมปรารถนาที่เราได้ขอพรนะคะได้หลายอย่างนะคะ โดยการที่เราเป็นคนดีเนาะเราจะทำบุญด้วยกันเราอาจจะไม่ได้ทำบุญเหมือนไปทำวัดที่วัดเสมอไปแต่เราทำทานบ้างหรือว่าเราทำบุญด้วยการ นี่แหละไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ไม่ฆ่าสัตว์ใหญ่ค่ะไม่กินเลยค่ะนะคะเพราะเราทำบุญนะคะอะไรข้อนี้นะข้อหนึ่งคือความเชื่อนะความศรัทธานะคะลองเชื่อดูค่ะเสียงใครเรียกใครพ่อมาแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่อ่านคลิปแป๊บนึง นั่งรอนั่นแหละนะคะข้อที่สองค่ะนะคะคุณ เรื่องของการความรักนะคะวันนี้ พ่อกับแม่เราก็รักเรา ลูกแฟนก็รักเราเนี่ยเรากัลยาณมิตรก็ยังรักเรานะคะขนาดพี่นิดเนาะขายของออนไลน์มา กี่ปีแล้วเนาะ ก็ เราไม่มีคนรู้จักเลยมีแต่คนที่ไม่รู้จักเราทั้งนั้นอ่ะเขาเข้ามาซื้อสินค้าร้านเราจนกลายเป็นคนที่รู้จักกัน
ติดติด
อ่ะนะคะถ้าเขาไม่เชื่อในศรัทธาในตัวเราเขาก็คงไม่ซื้อสินค้ากับเราใช่ไหมนี่แหละ เราต้องทำให้ลูกค้าเชื่อและศรัทธาในตัวเราด้วยว่าเราเป็นคนดี
แม่ครับ มีหมดตรงไหนหนูจะติด แม่ไม่หมดตรงไหนหนูจะติดต่อกับพี่
เอาไป เราเป็นคนดีนะความหมายไม่แตกต่างกันค่ะนะคะเอาในมุมมองพี่เนาะพี่ไปฟังครูสอนมาแต่เราอาจจะพูดไม่คล้ายครูแต่เอาที่จำย่อๆที่มันเป็นตัวเราเนาะพี่รู้สึกว่าเออเนี่ยมันมีคนรักเราขนาดเรา ไม่รู้จักใครเลยอยู่ดีลูกค้าก็มาเชื่อและศรัทธาในตัวเราแล้วเขาก็จะมาสั่งซื้อกับเราโดยที่เราไม่ได้ไปง้อขอขายเหมือนแต่ก่อนเนาะขายออนไลน์เนี่ยลูกค้าอยากจะซื้อก็มาซื้อเองเลยอะ ถ้าลูกเราต้องมีคุณความดีในตัวเรามั้งลูกค้าเขาถึงมาซื้อเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กัลยาณมิตรยังรักเราเลยคนที่เราไม่รู้จักเขายังมารักเราเลยนะคะเราก็ต้องรัก รักกัลยาณมิตรด้วยนะคะแล้วก็ รักลูกรักแฟนที่เขาอยู่รอบข้างเรานะคะยังไงก็เกิดมามาเป็นคู่กันแล้วอ่ะเราก็ต้องรักกันนะคะยังไงเขาก็เป็นอภิชาตบุตรเพื่อมาเกิดเป็นลูกเราแล้วเราก็ต้องรักเขาพูดจากับเขาดีๆอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะนะคะ ข้อที่หนึ่งแล้วนะข้อที่สองคือความรักข้อที่สามค่ะนะคะ คือการสร้างความมั่นใจค่ะนะคะให้กับตัวเองนะคะวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจเลยใช่ไหมในการไลฟ์สดนะคะหรืออัดคลิป ออก หน้ากล้องอะไรเงี้ย พี่ก็เคยเป็นค่ะจนปัจจุบันนี้พี่ไม่มีความว่าอายเลยนะเพราะว่าพี่ฝึกบ่อยๆค่ะนะคะจนทำจนทำได้ปกติพี่จะเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับเรียนรู้เกี่ยวกับสินค้าก่อนนะคะ ให้รู้ก่อนแล้วค่อยมาขายค่ะนะคะแล้วก็มาพูดพูดน่ะปกติคุณอาจจะพูดไม่เก่งพอคุณฝึกไปเรื่อยๆคุณก็จะพูดเก่งเองค่ะนะ ใหม่ๆอาจจะพูดตะโกตะกะแต่พอเราฝึกไปบ่อยๆนะคะ มันก็จะชินถ้าคุณเริ่มด้วยการเต้นก่อนสมองคุณจะทำงานดีมากคุณจะพูดได้ชัดเจนได้ชัดแจ๋วอ่ะถ้าคุณเริ่มจากการที่ไป reset สมองตัวเองให้มีความสุขก่อนแล้วก็ออกมาพูดมาขายขายได้ดีมากคุณจะพูดได้ดีมากนะคะเริ่มอย่างนี้เลยนะคะ มาค่ะพี่นิดจะแบ่งปันให้ค่ะนะคะก็สวัสดีค่ะนะคะ เรานะคะชื่อชื่อแม่นิดนะคะนามสกุลชื่อจริงชื่อนิตยากรโสภาเป็นคนจังหวัดไหน ขอนแก่นเมืองพลหรือว่าอะไรก็ว่าไปค่ะนะคะตอนนี้คุณอยู่แถวไหนอย่างเช่นพี่นิดก็อยู่จังหวัดนนท์เนาะ ก็ขอฝากสินค้าไว้ด้วยนะคะแม่นิดจำหน่ายตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยหรือว่าคุณจำหน่ายอะไรคุณก็แนะนำไป ที่เหลือก็ ขายไปทีนี้สินค้าเรามีดีอะไรก็ขายพูดพูดไปนะคะแล้วพอเราพูดจบในหนึ่งคลิปนั้นชื่นชมตัวเองเลยค่ะศรัทธาในตัวเองนะคะเอ้ยนิดแกมันเก่งจริงเลยนะเนี่ยพูดสุดยอดพูดได้ดีมากเลยเอาอีกเอาอีกพวกนี้เอาอีกนะเอาอีกนะชั่วโมงนี้เอาอีกนะแกขายเก่งโคตรเก่งทำไมแกสุดยอดแกเยี่ยมจังเลย คุณ คุณแก้วนะคะก็ชื่นต้องชื่นชมตัวเองอย่างนี้ค่ะนะคะหรือคุณวินะคะใครก็ช่างชื่อยังไงก็ได้นะเนี่ยยกตัวอย่างชื่อเนาะเออก็ลองลุกขึ้นมาอย่างเช่นพี่หนูนานะคะ ก็ลองลุกขึ้นมาแนะนำตัวแล้วก็พูดขายของไปแล้วก็พอหลังจากไลฟ์สดเสร็จไม่ว่าวันนี้ จะจะมีคนมาซื้อเราหรือยังไม่มีเราต้องชื่นชมตัวเองทำทุกวันยี่สิบเอ็ดวันอ่ะทำทำทำไป เฮ้ยยี่สิบเอ็ดวันมันก็แค่รอดแต่เราทำผ่านไปเป็นปีอ่ะ รายได้จะเข้ามาหาเราตลอดค่ะนะคะ ความร่ำรวยก็จะมาหาเราแน่นอนค่ะนะคะเออนะคะ ชีวิตการเงินเราก็จะเหลือเฟือแน่นอนนะคะพอไลฟ์สดเสร็จปุ๊บนะคะเราขายเสร็จปุ๊บใช่ไหมนี่สุดยอดขอบคุณเธอมากนะทำไมเธอยิ้มเก่งทำไมเธอพูดเก่งอย่างนี้ทำไมขายของเก่งอย่างนี้อะไรก็ว่าไปพูดกับสมองทำไมสมองฉันสมองโคตรสมองอัจฉริยะน่ารักจังเลยขอบคุณนะลูกขอบคุณนะอะไรพูดไปแต่สิ่งดีชื่นชมตัวเองทำไมเธอเก่งอย่างนี้ทำไมเธอ สุดยอดแกทำสุดยอดอะไรเงี้ย ชมตัวเองตลอดเวลาค่ะ แล้วเราก็จะมีพลังมาไลฟ์สดทุกวันทุกวันนะคะ ร่างกายคุณก็จะรู้สึกกระปี้กระเป๋าในการลุกขึ้นมาทำค่ะนะคะ นี่แหละจากประสบการณ์จริงนะคะ ที่ พี่นิดอะ เป็นคนฝึกเองทำเองนะคะแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมจากครูนะคะที่เขาประสบความสำเร็จนะคะอยากจะมาแบ่งปันนะคะ นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเยอะกว่านี้ก็ให้ไปติดตามนะคะคุณครูสิตานะคะนี่เราคือลูกลูกศิษย์ครูสิตานะคะแล้วก็ลูกศิษย์ครูลุงค่ะนะคะ จากประสบการณ์จริงที่พี่เคยไปดูคลิปครูแค่คลิปเดียวนะคะแล้วก็ขายดีตลอดเลยค่ะนะคะ ยิ่งแบ่งปันยิ่งได้รับคืนนะคะต้องจำข้อนี้ไว้ด้วยนะคะเรายิ่งให้คนอื่นให้ให้คนอื่นให้มีความสุขอ่ะ เรายิ่งจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมานะคะ แล้วก็ให้ตัวเองมีความสุขด้วยตัวเองจะได้มีพลังในการลุกขึ้นมาไลฟ์สดลุกขึ้นมาขายของนะคะนอกเหนือจากที่ครูสอนนะเนี่ยจากตัวพี่เองนะคะ เราทำด้วยใจอะไรมันก็สำเร็จอยู่แล้วแหละนะคะเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ค่อยเป็นค่อยไปหรือคุณอยากจะให้มันไวหน่อยแล้วคุณก็เร่ง speed นะคะ เร่ง speed ด้วยความสุขนะอย่าเร่ง speed ด้วยความทุกข์นะคะเร่ง speed ด้วยความสุขนะคะการใช้กฎแรงดูดจักรวาลค่ะต้อง ทำอะไรเหมือนคุณรักสิ่งหนึ่งต่อให้คุณไม่ใช้กฎแรงดูดจักรวาลถ้าคุณเหมือนขายของที่คุณยังไม่รู้จัก ละพี่นิดนะคะยังไม่รู้จักครูสิตาใช่ไหม คุณก็ทำด้วยความรักอยู่แล้วอะ ถ้าทำด้วยความสุขอะไรมันก็สำเร็จนะลองคิดดูกว่าเราจะโตขึ้นมาได้ขนาดนี้สิ่งไหนที่เรา ที่ที่เราดีๆอ่ะลองชื่นชมยกยกสิ่งดีๆตัวเองขึ้นมาสินะคะความทุกข์มันไม่ทำให้เรามีความสุขหรอกนะลองมีความสุขบ้างจะเป็นไรไปนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายวันนี้พี่นี่ก็มาแบ่งปันแค่นี้นะขอให้ทุกคนมีความสุขนะอันดับแรกขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ ไปแล้วนะขอให้ขายของเฮงๆปังๆลูกค้าสั่งเยอะๆนะคะ